ไซส์นี้ลูกค้าสามารถซักผ้าห่มได้แล้วครับผ้าห่มที่ผืนไม่ใหญ่มากนะครับสามารถใช้เครื่องนี้ได้เลยแต่ลูกค้าบอกเฮ้ยอยากได้แบบถังใหญ่ๆซักผ้าเยอะนะครับหรือว่าผ้านวมผืนใหญ่ๆมีตัวนี้ครับใหญ่สุดในร้านเลยนะครับแต่ตัวนี้จะอยู่ที่20 กิโลนะครับตรงนี้ต้องขอบอกก่อนเลยครับว่าไซส์นี้ใหญ่ที่สุดแล้วในร้านนะครับไม่มีรุ่นไหนใหญ่เกินตัวนี้ครับ ครับเส่งฮวดคลังไฟฟ้าครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามารับชมเครื่องซักผ้าในร้านเส่งฮวดนะครับว่ามีรุ่นไหนแบบไหนกันบ้างนะครับก็ที่ร้านของเราจะมีเครื่องซักผ้าให้เลือกหลากหลายยี่ห้อมากครับไม่ว่าจะเป็นฮิตาชิ Sharp นะครับซัมซุง LG นะครับในโซนของฝั่งนี้นะครับส่วนฝั่งนี้เราจะมีเล็กโทลักครับไฮเออร์นะครับโตชิบ้านะครับแล้วก็ยี่ห้อเบโก้ครับผมแต่วันนี้ผมจะพามาดูก่อนสักหนึ่งยี่ห้อนะครับวันนี้ผมจะพามาดูของ Sharp นะครับว่าของ Sharp เนี่ยเขามีรุ่นไหนแบบไหนกันบ้างนะครับเชิญด้านนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ Sharp ครับของ Sharp ที่ร้านจะแบ่งออกเป็น2แบบนะครับแบบ2ถังกับอัตโนมัตินะครับเดี๋ยวเราไปดู2ถังกันก่อนเลยว่าของ Sharp เองเนี่ยเขามีแบบไหนกันบ้างนะครับเชิญด้านนี้ครับ ถ้าเป็น2ถังนะครับ ตัวของ Sharp เองเราจะเริ่มต้นที่7กิโลนะครับจะเป็นตัวนี้นะครับเป็นไซส์เล็กสุด7โลราคาสบายกระเป๋าครับราคาอยู่ที่ 3,490 บาทอันนี้ค่อนข้างเหมาะกับลูกค้าที่ซักผ้าไม่เยอะครับนะครับซักผ้าน้อยหรือว่าอยู่หอพักนะครับไม่ต้องไปใช้เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะครับสามารถซื้อไปใช้ได้เลยนะครับเหมาะสำหรับการที่ซักผ้าไม่เยอะมากนะครับ ถัดมาจะเป็นไซส์กลางครับลูกค้าถัดมาจะเป็นตัวนี้ครับตัวนี้จะเป็นไซส์กลางๆอยู่ที่10กิโลนะครับ10กิโลก็เหมาะกับซักผ้าปานกลางไม่เยอะมากนะครับถัดมาก็จะเป็น14กิโลผ้าห่มที่ผืนไม่ใหญ่มากนะครับสามารถใช้เครื่องนี้ได้เลยแต่ลูกค้าบอกเฮ้ยอยากได้แบบถังใหญ่ๆซักผ้าเยอะไซส์นี้ลูกค้าสามารถซักผ้าห่มได้แล้วครับผ้าห่มที่ผืนไม่ใหญ่มากนะครับสามารถใช้เครื่องนี้ได้เลยแต่ลูกค้าบอกเฮ้ยอยากได้แบบถังใหญ่ๆซักผ้าเยอะ นะครับหรือว่าผ้านวมผืนใหญ่ๆมีตัวนี้ครับใหญ่สุดในร้านเลยนะครับแต่ตัวนี้จะอยู่ที่20กิโลนะครับตรงนี้ต้องขอบอกก่อนเลยครับว่าไซส์นี้ใหญ่ที่สุดแล้วในร้านนะครับไม่มีรุ่นไหนใหญ่เกินตัวนี้ครับ มาพร้อมกับการประกันที่ยาวนานครับประกันมอเตอร์ถึง10ปีนะครับอันนี้ค่อนข้างเหมาะกับที่ซักผ้าห่มผ้านวมเยอะๆนะครับ ใช้ได้สบายแล้วก็วันนี้เราจัดโปรโมชั่นนะครับราคาปกติอยู่ที่ 12,990 ครับวันนี้จัดโปรขายเพียง 11,490 เท่านั้นครับอันนี้จะเป็นในส่วนของเครื่องซักผ้าแบบ2ถังนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของอัตโนมัตินะครับด้านนี้เลยครับ อัตโนมัติก็จะเริ่มต้นที่11กิโลนะครับมี11กิโลครับ12กิโลแล้วก็15กิโลนะครับอันนี้ก็เลือกตามความเหมาะสมนะครับว่าลูกค้าซักผ้าเยอะหรือว่าซักผ้าน้อยแค่ไหนนะครับแต่ถ้าลูกค้านะครับเน้นซักเป็นผ้าห่มผ้านวมนะครับผืนใหญ่ๆนะครับเราจะมีตัวใหญ่อยู่ด้านหน้านะครับเป็นไซส์16กิโลนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ จะเป็นตัวนี้ครับ จะอยู่หน้าบูธเลยนะครับตัวนี้ใหญ่สุดนะครับผ้าห่มผ้านวมนะครับสามารถซักได้นะครับแล้วก็จะมีโปรแกรมการซักให้หลากหลายบางทีลูกค้าบอกเอ้ยเครื่องอัตโนมัติเนี่ยซักใช้งานยากหรือเปล่านะครับต้องบอกก่อนเลยว่าลูกค้าใช้เพียงหลักๆแค่2ปุ่มเท่านั้นนะครับลูกค้ากดเปิดและกดเริ่มได้เลยนะครับเครื่องจะทำการชั่งน้ำหนักผ้านะครับซักล้างปั่นหมาดเสร็จผ้ารอตากได้เลยครับไม่ต้องมาคอยเฝ้าเหมือนแบบ2ถังอย่าง2ถังเนี่ยลูกค้าจะต้องคอยทิ้งน้ำนะครับแล้วก็ยกผ้าขึ้นไปปั่นแห้งนะครับแต่ว่าตัวนี้ไม่ต้องครับ2ปุ่มเปิดเครื่องกดเริ่มนะครับเครื่องซักล้างปั่นหมาดเสร็จทุกอย่าง นะครับ ก็ลูกค้าลองเลือกชมดูครับว่าแบบไหนที่ถูกใจลูกค้านะครับจะเป็น2ถังหรือว่าอัตโนมัตินะครับวันนี้ผมแนะนำเป็นของ Sharp ก่อนนะครับส่วนวันหน้าผมจะพาไปดูยี่ห้อไหนรุ่นไหนคอยติดตามรับชมกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ